โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ กรมพัฒนาที่ดินมีหน้าที่รับผิดชอบปรับปรุงแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยดำเนินการขุดสระเก็บน้ำตามรูปแบบมาตรฐานที่กรมพัฒนาที่ดินกำหนดไว้ในการคัดเลือกพื้นที่จัดทำโครงการ มีการพิจารณาตามความเหมาะสมของพื้นที่ โดยให้ความสำคัญกับการวางตำแหน่งสระเก็บน้ำ แบ่งพื้นที่การใช้ประโยชน์ดังนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้แรงงานตกงานและกลับภูมิลำเนา ขาดรายได้ในการดำรงชีพ การฟื้นฟูประเทศไทยอย่างเร่งด่วนคือ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการทำเกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ มาช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่น จากข้อมูลล่าสุด ณ วันที่ 26 เมษายน 2564 มีเกษตรกรที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 45,035 ราย โดยปัจจุบันมีเกษตรกรที่ผ่านการคัดเลือกแล้วจำนวน 29,703 ราย หรือร้อยละ 92.82 ของเป้าหมาย 32,000 ราย และมีแรงงานสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 13,321 ราย
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยวงศาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี วันนี้เรามาเล่าเรื่องถึงกิจกรรมดีๆ ที่พวกเรา ชาวเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลังจากที่สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี ปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับการก่อสร้างแหล่งน้ำเพื่อใช้ในโครงการ ซึ่งแปลงที่เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ เราจะขุดสระน้ำขนาด 2,100 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หลังจากนั้นเราจะปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน เพื่อให้สระน้ำของเราเนี่ยคงประสิทธิภาพ สามารถกักเก็บน้ำ ทั้งปริมาณและคุณภาพได้เป็นอย่างดี เมื่อมีน้ำในสระแล้วเนี่ยเราก็จะทำกิจกรรมอื่นต่อไป เมื่อเรามีน้ำในสระแล้วเนี่ยเราก็จะดำเนินกิจกรรมอื่น ๆ ที่เร่งด่วนต่อไป เช่น การปรุงดิน ซึ่งเราได้มีสูตรมีตำรับของการปรุงดินหลายอย่างด้วยกัน โดยเราจะใช้มูลสัตว์ วัสดุเหลือใช้หรือผลพลอยได้จากการเลี้ยงปศุสัตว์อำเภอท่าม่วงและอำเภอท่ามะกาจะมีเกษตรกรที่เลี้ยงทั้งวัวนมและวัวขุนเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราจะมีมูลสัตว์ คุณภาพดี มีมูลสัตว์จากโคนะครับที่จะใช้ได้ในราคาถูก โดยเราจะใช้มูลสัตว์หรือมูลโคเนี่ย ในการให้ธาตุอาหารพืช และเป็นแหล่งของจุลินทรีย์ชนิดดี ที่จะเติมลงไปในดิน นอกจากนั้นเราก็จะมีวัสดุที่จะช่วยดูดซับความชุ่มชื้น เพื่อจะได้ซับน้ำหรือน้ำฝน หรือน้ำที่เราราดลงไป ในการปรุงดินครั้งนี้ให้คงความชุ่มชื้นอยู่ได้นาน จุลินทรีย์จะได้มีกิจกรรม และก็ทำหน้าที่ในการ บำบัดหรือในการปรุงดินให้พร้อมที่จะปลูก พืชผักต่างๆ ซึ่งเราจะปรับปรุงในลักษณะของการ ปรุงทั้งแปลงนะครับ ส่วนอีกการปรุงดินอีกวิธีคือการปรุงดินเฉพาะหลุม โดยเฉพาะเราได้นำเอา concept ของหลุมพอเพียง คือปลูกพืชหลายอย่างในหลุมเดียว ให้ทุกอย่างได้เกื้อกูลกัน พืชพันธุ์ต่างๆ หลายชนิดหลายสิบชนิดเนี่ย สมัยก่อนที่อยู่ในดงในป่ามันอยู่ร่วมกัน แต่ปัจจุบันเนี่ย มีเกษตรกรนำมาแยก ไปปลูกเป็นแต่ละแปลงแต่ละชนิดเป็นพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งในส่วนของพระนายดินเนี่ยเราได้ นำแนวคิดมาจากพระอาจารย์มหาสุภาพ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในการใช้ แนวคิดการปลูกพืชแบบหลุมพอเพียง ให้ทุกอย่างเกื้อกูลกัน ในหลุมเนี่ยเราก็จะมีไม้ประธานนะครับ ไม้ประธานนี้ก็จะเป็น ไม้ผลนะไม้ผลยืนต้น หรือเราเรียกอีกอย่างว่าเป็นไม้บำนาญ ที่เรียกไม้บำนาญเพราะว่าเขาจะใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตอยู่ระยะหนึ่งนะครับ เช่น 3 ปี 5 ปี หลังจากนั้นเขาก็จะให้ผลผลิต ซึ่งเราก็จะได้เก็บผลผลิตต่างๆเนี่ยมาบริโภคหรือเราจำหน่ายได้เรื่อยๆนะครับ เหมือนข้าราชการที่มีบำนาญกิน หรือไม้ประธานที่ว่าเนี่ยถ้าเราใช้ ไม้ป่าไม้ ราคาอายุยืน เช่นไม้พยุงมะค่าชิงชัน อันนั้นเราจะเรียกว่าเป็นไม้มรดก คือปลูกรุ่นเราแล้วไป เก็บผลประโยชน์ในรุ่นหลานคือลูกหลานหรือเหลน ได้ตัดใช้หรือขายหรือนำมาทำก่อสร้างบ้านเรือนอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าเป็นไม้มรดก แต่กว่าจะได้ประโยชน์จากไม้มรดกเนี่ยพื้นที่อยู่ที่อยู่รอบๆต้นไม้ต่างๆเนี่ย ยังมีที่ว่างอยู่ ถ้าเราไม่ปลูกหรือเราไม่จัดการใด ๆ ตรงนี้วัชพืชก็จะขึ้น เป็นภาระที่เราจะต้องคอยถอนคอยถากคอยกำจัดวัชพืช แล้วก็ พืชที่เราปลูกที่เป็นไม้หลักเนี่ยอย่างเช่นมะม่วงเนี่ยอีก3 ปี 5 ปี เราจึงจะเก็บผลผลิตมากินได้ ระหว่างนี้เรารับประทานอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงนำเอาไม้ รายวันหรือไม้รายเดือน หรือไม้ปัญญาอ่อนที่ปลูกง่ายๆ ให้ผลผลิตไวได้เก็บผลผลิตกินได้เรื่อยๆนะครับ คือ พริกกะเพราโหระพา ผักกาด คะน้าหรือฟักทองเนี่ย เรียกว่าเป็นไม้รายวัน เราสามารถเก็บกินได้ภายในไม่กี่วันที่หลังจากปลูก ประมาณสักเดือนหรือ2 เดือนก็ได้รับประทานแล้ว แล้วก็จะมีไม้ฉลาดอีกชนิดหนึ่งไม้ฉลาดก็เช่นชะอม ผักติ้ว ผักเม็ก มันปู มะตูมแขก เหล่านี้เป็นไม้ฉลาดก็คือเป็นไม้ที่ข้ามปี เขาสามารถเอาตัวรอดอยู่ข้ามปี ให้เราได้เก็บผลผลิตกินได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นกุศโลบายที่จะทำให้ไม้ประธานที่เราปลูกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์รอดตายสูง พวกเราเคยสังเกตไหมบางทีเราปลูกไม้ยืนต้น เช่นมะม่วงเนี่ย ไว้5ต้น10ต้นนะหรือเป็น100ต้นก็แล้วแต่ บางทีเราก็ละเลยนะที่จะเข้าไปดูแลที่จะเข้าไปรดต้นไม้ ที่จะเข้าไปพรวนดิน ที่จะเข้าไปใส่ปุ๋ย หรือเข้าไปรดน้ำต่างๆเนี่ย แต่ถ้าเรามีพริกกะเพราโหระพา ซึ่งเราได้หยิบกินหยิบใช้แทบจะทุกมื้อหรือทุกวัน เราก็จะห่วงใยหลุมต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็จะหมั่นเข้าไป รดน้ำไปพรวนดินไปดูแล นะครับ แล้วก็ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปเก็บผลผลิตมาทำกับข้าวหรือมาทำอาหารอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ปล่อยให้ต้นไม้เหล่านี้แห้งตาย นะครับ เราก็จะคอยรดน้ำคอยพรวนดิน เพราะฉะนั้นไม้ประธานจะได้อานิสงส์เหล่านี้ไปด้วยนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าปกติ มีเปอร์เซ็นต์รอดตายเรียกว่า 100% เลยก็ว่าได้ ต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีก พืชหนึ่งอีกไม้หนึ่งก็คือ พี่เลี้ยงนะฮะไม้พี่เลี้ยง เช่น ถ้าบางพื้นที่หรือบ้านเราเดี๋ยวนี้จะมีอากาศค่อนข้างร้อน แดดช่วงบ่ายจะ เป็นแดดที่แรง เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกต้นกล้วย นะอาจจะเป็นกล้วยน้ำว้าซึ่งค่อนข้างทน เจริญเติบโตได้ง่าย แล้วก็ทนทานต่างๆเนี่ยเราก็ปลูกไว้ทางด้านทิศ ตะวันตกนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่แดดแรงเนี่ยเราก็จะช่วย รักษาความชุ่มชื้นนะฮะรักษาร่มเงา ไว้ให้พืชประธานแล้วก็พืช รายวันพืชรายเดือน รายปีเนี่ยได้เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เราจะได้รับประทาน กล้วยเครือแรกใน ช่วงเวลาประมาณ ไม่เกิน10 11 12 เดือน เราก็จะได้กล้วยเครือแรกมารับประทานเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร ที่เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของจังหวัดกาญหรือทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ เริ่มปรุงดินนะครับ เริ่มปรุงดินเพื่อ ปลูกพืชผักต่างๆ ซึ่งเป็นการปรุงดินทั้งแปลง แล้วก็มีการปรุงดินเฉพาะหลุม แล้วก็ใช้แนวคิดการปลูกพืชแบบหลุมพอเพียง เพื่อเป็นครัวเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นตลาดสดเป็นผักสดที่ปลอดภัยให้กับพวกเรานะครับ ขอเชิญทุกคนนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลุมพอเพียง เกี่ยวกับ การปรุงดิน เกี่ยวกับการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินด้วยหญ้าแฝกหรือการขุดสระน้ำ ประจำไร่นาหรือสระน้ำในโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อย่าลืมมาปรึกษาสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี หรือ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดกาญจนบุรี หรือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั่วประเทศ ได้ตลอดเวลานะครับ